มามานี่มามามาเก็บมาเก็บมาเก็บมามาพบทหารแล้วก็เดี๋ยวแล้วมาพบทหารกันแล้วมาเร็ว พอเจอทหารมาลักทางกว้างหน้าไว้ พอเจอทหารลักทางกว้างหน้าไว้ก็มาไกลตามใจ ในเหตุผล ที่ตั้งที่เจ้าบ้านตั้งหน้าป่าไกลตนมีเหตุผล อันใดไหนบอกมา อืมเป็นปลื้อเป็นปลื้อเอ็นมาลมปม ยามกันเต็มหมดแล้ว ว่ามาแล้วหิมาใจมาตัวอะไร เออ ฮะ คือว่าวันนี้อันนี้ทหารใจ ไม่ใช่ทหารนี่โอ้โห อ๋อนั่นดอกตีนึง โอ้โหนี่มีหน้าที่เลยคือเราเป็นทหารวัง อยู่ในวังน้องนายก้อนบางแก้ว อยู่อีกเดียวกับมึงนะว่าอยู่ในวัง มึงก็พอขึ้นมาจากวัง ไม่ใช่เก้ที่กูแต่พอขึ้นมาจากวังการจ้าว่าไกลๆกันแล้ว มึงก็มันปราบน้ำกันแล้ว ไม่จำไปน้อยมาน้อยมาตูราไรน้อยบอกมาเลย คือว่าเราวันนั้นตั้งตั้งนะว่าเราจ้างชมรมผู้สูงอายุ เรามาจากบ้านนกกกนะ เราไม่โดนไม่โดนหนังสือ ทีนี้ต้องการที่มาตามเรื่องหน่วยงานรับผิดชอบ ให้ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ว่าหน่วยงานไหนนี่ ที่ก็รับผิดชอบ ตั้งไหนมั่ง เพราะนั้นแหละคือว่าเราพอได้ ยืนเหลืองไปทอก ต้องการที่โรงเรียนอะไรเราก็โรงเรียนไปได้เพราะนั้นเลยอ่ะ โอ้มาเรื่องนั้นเราก็ เออ ถ้าเรื่องนั้นไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ท่านเจ้าเมืองอยู่ไหม ท่านองค์ราชาแจ้งตุตามันอยู่พระนางเจ้าเทียมบ้านอยู่ แต่เราให้ท่านเข้าไปไม่ได้เพราะเรา จุดประสงค์ของทหารต้องไปได้หาในพระองค์ต้องทราบก่อน ว่ามีผู้คนอยากเข้าว่าจุดประสงค์นั้นจุดประสงค์นี้เพราะนั้นเนี่ย แล้วถึงไงพวกเรารออยู่ที่ไหน รออยู่ที่ป้อมนี้ถ้าที่ป้อมยามตรงนี้เราอีกเข้าไปได้อ่านก่อน แต่ว่าการจะเข้าไปพบเจ้าเมืองนั้นต้องเร่งราชาทรัพย์มัน เพราะในเมืองหลวงนั้นก็เร่งราชาทรัพย์ ราชาทรัพย์เร่งเป็นไหม เป็นแล้วเรื่องนั้นจับ เรียนมาจากไหนปักเรียนกูเลยนั่งจีนโย มันเกี่ยวอะไรกับนั่งจีนห้องเทศเสด็จแล้วห้องเทศคือเจ้าเมือง นาวเกล้าหนึ่ง ไอ้ผมมันไม่ค่อยรู้ครับก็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 จำผู้รู้ เข้าไปถึงอันนี้เจ้าพี่พรามเข้าไป เข้าใจใจ เดี๋ยวถ้าพระองค์ทรงอนุญาตให้ก้าวกว้าว อีไปสอบตามไม่ได้อันก็ใจเข้าไปให้จัดเจนเข้าไปทีละคนแล้วถึงตาไหว้บังคมก่อน แล้วใจไม่จะไหว้จากแหลมมาบังไว้ใจละจากตาใจคม อ่ะ มันไม่ใช่คือการคือทำความเคารพก็เรียกว่าจะไหว้บังคม เข้าใจแน่ใจ หาเข้าใจเลยอ่ะ เห็นจึงเจอได้เราอ่ะเจอตอง นามสกุลจำนานแทง โอ้น่ากี่กลาดไป แล้วจึงคนหลังเจอได้เจอแก้วกับนามสกุลกุกกุย โอ้นี่นายแก้วกุกกุยนะจึงคนนู้นเจอได้ จ้านั้นกอมเกา นี่ กอมเกาบนดูนะ เนี่ยมานั้นอย่ามาแรงเล่นจีไม่เจอท่านกอมเกาจริงอันนี้ตาหยอด กอมเกาจริงเออ เด็กปีปศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นจันออกหมอบตัว แต่ว่าตอนนั้นจันป้าเจ้าเอ็มที่บอกมาบอกนึง แต่ถ้าว่าจนนี้ลองเล่นกับบางจีนลูกระเบิดจันกว้างไว้กองลุยก้นตกไล่ห้าแล้วนะแตกแน่มั่งแล้วอ๋อ อย่าเล่นเล่น แล้ว จึงเสร็จแล้ว จนเป็นความจริงอ่ะเนอะแล้วออกกันเฉยอ่ะนี่ยได้ยอด นั่งนี่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วคนหลังเจอได้จ้านั้นเจอใหญ่พันเป็นกิ๊กกันเลยกันจะให้ยอดไม่ต้องไรอ่านตัวแล้ว ให้คนหลังนัวมันก็ปอมเบื่อพอดกกิ๊กจะที่เรามาจะหอยไอ้นู้มาจะจำจังหวัดตรงไหน อ่ะมันน่ากลัวจังเป็นเบื่อ นั่นแล้ว อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนอยู่แค่นี้ทุกคนนะเราก็ไปได้อ่านให้ตรงจับก่อน อย่ายกขึ้นไปไหนแล้ว เดี๋ยวใจมายกขึ้นไปได้เลยเข้าห้องน้ำมันไม่ได้ไม่ได้ เข้าห้องน้ำกัน เพราะเดี๋ยวเจ้ากูพาเจ้าเมืองมานี่เลยไม่ปองตนจะยกตู้ปักไล่จี้โย โอ้นั่นแล้วเออกูยกไอ้เจ้าเมืองกับไอ้ญาตินี่มาว่าต้องหงไม่ปักยกตู้ไล่ตัว นางสาวอยู่นี่นะ เออ ในทางนั้น ในทางนั้นก็คือนวงนางว่าไหม รีบพากายไปกราบเท้า เจ้าหมา มาถึงหน้าบัลลังก์ของราชา ในทางนั้นเราเรื่องราวของข้าไทย จึงเรียนเตือนให้อาจารย์ราชาดังว่าไหม มาเพื่อให้ไต่ตามในความสงสัย สักประเดี๋ยวทั้งสองราชา เจอข้าไทยทางานให้พาไกมา สวัสดี เอ่อ กราบถวายตังคม อะไรตังคม ฮะ อะไร กว่าเรื่องพิดามึง ก็ไหวเจ้าไหวบังคม กูปุโร บ้านเราจะอ่อนยัง อันโบยอดว่าเลี่ยมเลี่ยมประเด็นยังโบโรราพี่นะเขาใจเถิด บ้านกลัวไม้ กูแลบก้อยพูดไม่ถูกนะ พูดไม่ถูกกับพูดโต้กันแต่ว่าพูดไม่เป็นนี่ พอบ้านพวกมันมาไม้คนมาเถิดยังมังก็โบโรราลูกรู้ได้ไหมเลย แต่เขาใจเถิด อันนี้ก็ไม่ใช่เรียกว่าใจเถิด ไอ้นี่มันจะดามงกุฎ อ๋อเนี่ยมงกุฎ ใช่ รู้ไหมว่าเราคือใครไม่ทราบครับ เรานี่คือพระองค์เจ้าแสงสุธรรม อ๋อนี่พระองค์เจ้าแสงสุธรรมใช่ นี่ฉันก็เคยเป็นนางเจ้าศรีอัมพาโอ้โด กันแล้วนี่นี่เด็กเขาเล่นกันเห็นตัวจริงแล้วมันคลองไงแก้วกับว่ายังเป็นเลยกันแล้วว้ามาเจ็ดแล้ว ยังเป็นเลย เออนี่ตั้งตอนนี้เป็นเจ้าเมืองมานานแล้วไหมเป็นมาตั้งแต่โน่นแหละ โอ้แล้วซึ่งไม่เคยได้รับการรักษามั้ง รักษาอะไร ฮะ รักษาอะไร ผมบอกเห็นมันตามมาจนเป็นเจ้าเมืองมานานแล้วไม่จนบอกเป็นมานานแล้ว แล้วมันไม่รักษาเดี๋ยวมันลามมัน อะไรลาม อะไรลามมันไม่ใจกลาก แต่ว่ามันลามเอาเว้น ไม่ใจกลากไม่ใจเกลือนไม่ใจทั้งครั้ง เป็นเจ้าเมืองนี้เข้าใจไหม คือผู้สำเร็จราชการก็เรียกกัน เออ เขากลองเมือง แล้วกูก็เบิกกลองเมืองไอ้ป้ามึงอันพอแล้วนะ โอ้นี่นี่นี่เป็นเจ้าเมืองด้วยเหรอ ไม่ไม่จ่ายกับก็ประชาชนมันไม่ใช่เจ้าเมืองนี่กับมันไม่เข้าใจนี่คนบ้านนอกกกหน้าแล้วไม่ค่อยรวยไรแบบนี้ ขนาดโรงเรียนกับมันยังโบกับ โรงเรียนพร้อมกันแล้วกับผมมันจึงมันดันบอกว่าผม อ๋อคนโง่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่คนโง่ คือว่าเราจะลาดน้อยยัน ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าคนโง่ เหมือนกันเนี่ย คนจะลาดน้อยก็เรียกว่าคนโง่ เออมึงเข้าใจแล้ว ยังอันที่มึงไปเตี้ยงกับหม้อเรียกว่าเชื่อนเทว่ามาคบมัน เออเทว่าพอมึงป่าผมมึงไปเจว่าเชื่อมาคบมัน เออเจพอบอกมึงว่ามาคบ ถึงหม้อว่าทุนักเหรอมึงว่ามาไม่ใช่ทุนักทุนักกับมาเหมือนกันมึงก็เที่ยงทุนักกับมาเหมือนกันที่ไหน เออเอาแล้วทุนักกันปั่นเรือทุนักทุนักกันก็เลี้ยงในบ้านก็อาบน้ำให้มันกินอาหาร นั่นเลยคือทุนัก ถึงมากินขี้นี่ เกือกกับเกือกของน้ำกินขี้ พอแล้วนั้น เอออย่าเที่ยงเขา คือที่มาวันนี้ มีจุดประสงค์อะไรเชื่ออะไรนะเราเชื่อต้องครับ นามสกุลจำนันแทง นายทองจำนันแทง ครับ และก็หลัง เชื่อแก้วกับนามสกุลกุกกุยครับ โอ้ ชื่อแก้วนามสกุลกุกกุยครับ โอ้ คนนั้น ลุงนั้นชื่ออะไร เชื่อยอด เชื่อยอดกับผม ชื่อยอด ครับ นามสกุลจันโอชาครับ พี่น้องกับนายกนะมึงนะ ร้อย แล้วก็นอนเจอยายพันกับผมเป็นกิ๊กกับอายอดและ อ๋อเป็นกิ๊กกันเหรอ ครับ เป็นกิ๊กกันแล้วผม โอ้ดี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 แล้วคนนน ผมชื่อไข่ครับอ๋อชื่อไข่เหรอไม่ใช่ไข่ครับไข่ครับนั่นแหละไข่ไม่ใช่ไข่ไข่ขออาบอไข่มึงอย่าสะกดแจกไอ้ กูมึงสะกดอะไรเรียนแม่มครูเปลี่ยนไหมสิ กูเล่แล้ว เออ แล้วที่พวกคุณมากันวันนี้มีจุดประสงค์อะไรคือเราจะตั้งชุมชนเราจะตั้งชุมชนผู้สูงอายุ เราจะจัดตั้งชุมชนผู้สูงอายุและก็มา คิดว่าเขียนโครงการมาเสนอ อ่า กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โอ้เสนอจากเอางบประมาณใช่ไหม ทุกสอง คิดว่าจะทำอะไร ฮะ คิดว่าจะเอางบประมาณไปทำอะไร เอาไปเล่นๆไม่เอานะ ต้องเอาไป จะเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาหรือทำการเกษตร หรือว่าทำจัดสาร หรือว่าทำการลา เราต้องเราต้องทำอะไรสักอย่างนะ เออคือก็กกัน ว่าเราทำสักสิ่งไป ทำอะไร ฮะจะเอาไปทำอะไรคือคือข้าว่าจะเลี้ยงปลา โอ้จะเอาไปเลี้ยงปลาเหรอครับเลี้ยงปลาแล้วถึงปลูกน้ำเต้า แล้วถึงเลี้ยงปู เลี้ยงไก่เลี้ยงเสือกุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเสือด้วยเหรอ ฮะ งั้นมึงนำเจ้าผู้ปลาเดี๋ยวมึง กูว่านำเจ้าผู้ปลาเนี่ย ก็ปิดนโยบายปิดโยบายเป็น โอ้ไม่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 กับคือเลี้ยงปลาอย่างเดียวครับอ๋อได้ไม่มีปัญหา คือเรื่อง หน่วยงานที่รับผิดชอบใช่ไหม เออก็อะไรตันว่าผมมีมาตามเรื่องหน่วยงานรับผิดชอบนะ คือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เขาได้มอบหมายรับผิดชอบกัน ทั้งหมดมันมีสิบเก้าหน่วยงานหลักๆโอ้มีตั้งสิบเก้าหน่วยงาน ใช่ ด้านผู้สูงอายุ ผู้ที่ มีรายได้น้อย หรือผู้ที่ด้อยโอกาสรวมๆทั้งผู้พิการ อย่างนี้นะ ก็เกิดไปแจ้งวันหนึ่ง สถานที่สงเคราะห์คนชรา โอ้ไปท่านไปไปแจ้งที่สถานสงเคราะห์ การสงเคราะห์คนชราใช่แล้วก็ศูนย์บริการทางสังคมผู้สูงอายุ นี่นี่ก็สองหน่วยงานละ โอ้นี่ก็สองหน่วยงานแล้ว และก็หน่วยงานที่สาม หรือบริการหน่วยงานเคลื่อนที่ บริการหน่วยงานเคลื่อนที่เพื่อหน่วยงานที่เขาเคลื่อนที่ไปใช้บริการ ให้ถึงบ้าน โอ้เป็นหน่วยงานเคลื่อนที่บริการถึงบ้านใช่หรือ แล้วหน่วยงานที่สี่ การ จัดการบริการเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้ไปแจ้งที่ไหนไปแจ้งที่เอาที่ทำการอบตหรือไม่ก็เขตเทศบาล ไปแจ้งได้ที่นั่น โอ้ถ้าเป็นนั้นเข้าใจ แล้วหน่วยงานที่ หน่วยงานต่อไปก็การจัดตั้งบริการผู้สูงอายุในวัดหรือชุมชนของตนเอง อ๋อคือไม่ถึงว่าให้ชุมชนตั้งขึ้นมาเองตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ในวัดก็ได้ในบ้านก็ได้หรือศาลาหมู่บ้านก็ได้ถูกต้อง และการ และต่อไปก็ การสงเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภคหรือก็คือ หรือ ช่วยเหลือคนพิการ คือคือเพราะมันไม่พิการได้กับอันนี้ ไม่เป็นไรข้อนี้ ให้ถือไว้เป็นความรู้ แล้วก็ต่อไปก็การจัดอบรมผู้สูงอายุ อ๋อการจัดอบรมมีการจัดอบรมผู้สูงอายุกันใช่ถูกต้องเขามีโรงเรียน อ่าสอน เขามีโรงเรียนผู้สูงอายุ เขามีการฝึกอบรมการพัฒนาสังคม อ่าคือการพัฒนาตนเองและการฝึกฝนอาชีพอย่างเงี้ย คือสร้างอาชีพ มาแปลงให้เป็นรายได้ อ๋อแต่ปนั้นไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวจึงหน่วยงานต่อไป คือสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุ คือนี่หน่วยงานหนึ่งอีก ออกไปแต่หน่วยงาน ส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุใช่นี่อีกหน่วยงานหนึ่ง แล้วก็หน่วยงานภาครัฐ ที่นำเดินการผู้สูงอายุอ๋อมีตั้งหน่วยงานภาครัฐใช่ หรือก็อีกที่หนึ่งก็เป็นหน่วยงานทางภาคเอกชน และที่คณะรัฐมนตรีต้องก็ตั้งแต่งตั้งกันมาโอ้ปานนั้นแล้วใช่ แล้วก็หน่วยงาน กระทรวงแรงงาน โอ้กระทรวงแรงงานนี่ก็หมายถึงว่า ถ้าผู้สูงอายุอีตามาน ก็ต้องไปไปแจ้งความจำนงแต่หน่วยจัดหาแรงงานใช่ เขาจะจัดหางานให้ตามที่ ผู้สูงอายุตามที่ความสามารถเราเหมาะสม ตามที่แรงงานเราเหมาะสม โอ้ แล้วถึงอีกนี่ก็ก็ประกันสังคมประกันสังคมนี่อยู่ในมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้าหรือมาตราสี่สิบ มันอยู่ที่ เราทำงาน มันอยู่ที่เราทำงานขึ้นอยู่กับว่าเราประกันตนในมาตราไหนเราจะรับได้รับผลประโยชน์ยังไงก็ไปติดต่อทางประกันสังคม แล้วก็กรม จัดหางาน คือหมายความว่ากรมส่งเสริมจัดหางานให้ผู้สูงอายุใช่ถูกต้อง ให้ผู้สูงอายุได้มีรายได้เป็นของตัวเองใช่ถูกต้อง แล้วก็การพัฒนาฝีมือแรงงาน อ๋อการพัฒนาฝีมือแรงงาน คือหมายถึงว่า หน่วยงาน พัฒนาฝีมือแรงงานใช่ถูกต้อง โอ้เป็นนั้นแล้วแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการคือหมายถึงว่าเรื่อง คือการเรียนการสอน อ่า ไป จากที่นั้น แล้วก็สำนักงาน บริหารการจัดการศึกษานอกโรงเรียนคือเรียกกันว่าโรงเรียนกศน โอ้ยไปแจ้งที่กศนก็ได้แต่รุ่นกศนใช่ถูกต้อง คือเราต้องการจะทำอาชีพอะไรเราไปฝึกฝนที่โรงเรียนกศน ได้สำหรับผู้สูงอายุ อ๋อไม่มีปัญหาถ้าวันนั้นแล้วก็ สำนักงาน คณะกรรมการศึกษาเอกชนเราเรียกว่าสข โอ้ สำนักงานศึกษาสำหรับเอกชน เรียกว่าสข คือหน่วยงานหนึ่งแล้วใช่ถูกต้อง แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนี้ก็ มีความรับผิดชอบเรื่องอะไรมั่ง กระทรวงวัฒนธรรมนี่เขาจะคัดเลือกบุคลากร ที่มีชื่อเสียงที่สร้าง คือก็เรียกว่าสร้างคนสร้างคนรุ่นหลัง ให้มีชื่อเสียง ในด้าน วัฒนธรรม เขาจะคัดเลือกเอาไปเป็นศิลปินแห่งชาติ อ๋อถ้ามันนั้นไม่มีปัญหา แล้วก็สำนักงานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติคือสวชอ๋อตอนสวช คือสำนักงานสวช ใช่ถูกต้อง แล้วก็ <coughs> สำนักงานกรมอนามัย อ๋อแต่กรมอนามัยก็มี อีกด้วยอันหนึ่งใช่ถูกต้อง ไปแจ้งความจำนงที่นั่น เมื่อเราเป็นผู้สูงอายุเราจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษเราจะได้ก็เรียกว่าสิทธิพิเศษผู้สูงอายุ อ๋อ แล้วก็สถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุและกรมการแพทย์ สถาบันเวชศาสตร์ ผู้สูงอายุและกรมการแพทย์ คือเวชศาสตร์ที่หมายถึงว่า คือทางเวชศาสตร์ แก่ผู้สูงอายุคอยให้คำปรึกษาต่างๆอ๋อได้ไม่มีปัญหา แล้วก็กรมสุขภาพจิตไอ้นั้นต้องใช้หน้าบาเนี่ยกูถ้ากรมสุขภาพจิต ก็ไปแจ้งความมามึงบา อันเนี้ย ก็จะป้าไปมึงไม่ต้องไปนู้ไปที่กันยาเลยที่ทุราชไปแจ้งจุดประสงค์ มึงไปแจ้งแล้วกูไปแจ้งแล้ว กูไปโยได้สามเดือนเหมือน กันแล้วหม้อกับบา บาผู้ดาวหม้อคือมั่วจะเจ้าก็ป้าคนไข้ก้าวแต้วกันเป็นยานไปถึงไปโดดนอกเอง ใครอยากเล่นน้ำโดดลงมาหม้อโดดลงก่อน ใครอยากเล่นน้ำโดดลงมาก็โดดกันมาไม้มึงหัวคนคนอย่างกูคนเดียวกูไม่โดดหม้อดีใจป้ากูไปเสร็จหน่วยอ่านเลยว่ากูต้องได้ให้แล้ว ถึงหม้อทำบาดกูว่าทำไมคุณไม่โดด จึงมึงว่าเพื่อว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นครับอ๋ออย่างบาว่าโบนู แล้ว แล้วก็สำนักงานประกันสุขสำนักงานกรุงเทพมหานคร นี่คือสำนักงาน อีกสำนักงานหนึ่งและกรมพัฒนาชุมชน โอ้เราต้องไปที่กรมพัฒนาชุมชน ใช่แจ้งความประสงค์ไปยังกรมพัฒนาชุมชน ที่เราจะสร้างชุมชนสร้างกลุ่มขึ้นมาสร้างชมรมผู้สูงอายุขึ้นมาเพื่อจะไปขอทุน เอามาลงทุนเพื่อจะไปของบประมาณมาลงทุนอ๋อต้องไปที่การพัฒนาชุมชน ใช่ถูกต้อง แล้วก็จะเสนอทำเรื่อง ขึ้นเสนออย่าง กระทรวง สวัสดิการและความมั่นคงของมนุษย์ อ๋อ จะเป็นนั้นเข้าใจ อ่าแล้วก็ อีกหน่วยอันหนึ่งก็คือกรมส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคือหมายถึงที่ทำการของสอมต นี่คือกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น อ๋อถ้าเป็นนั้นได้ไม่มีปัญหาแล้ว แล้วกรมกระทรวงคมนาคม กรมกระทรวงคมนาคม คือหมายถึงว่าเราไปไหนก็ ไปยื่นความจำนงที่กรมกระทรวงคมนาคม ถ้าว่าเรื่องลดราคาโดยสารใช่ถูกต้อง นั้นได้เข้าใจถูกต้องแล้วไปแจ้งก็ที่นั่น แล้วก็ สำนักนายกรัฐมนตรี หรือก็เรียกว่ากรมประชาสัมพันธ์ โอ้สำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็กรมประชาสัมพันธ์ใช่ถูกต้อง เข้าใจแล้วยังทีนี้ คือคือคือเข้าใจแล้วครับคือทีนี้เข้าใจแล้ว คือบ่ผมมีมีจุดประสงค์จะไปอย่างไรก็ต้องไปเจ เจหน่วยงานรับผิดชอบนั้นใช่ถูกต้อง ทีนี้ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้ว อ่าก็ปัญญาพอได้รู้เลยอ่ะ เออ วันนี้ยายก็มันจบลงโดยจักเขต พอนิยายจบก็ไปลาบอกวงซาทั้งหลาย ไงท่านได้ต้อยจับ กลับแก่ กว่ากำไว้พรก่อนจะจากลา พี่น้องที่มาให้สุขกายใบใจ พี่น้องอยู่บ้านจะทำการค้าขาย ก็ให้ขายดีจะได้มีกำไร ความเจ็บความกายอย่างโรคร้ายให้ไกล คิดได้ได้นั้นทำดังปัญญานา คิดอันใดกันถ้าคิดทองได้ทองคิดแก้วแก้วของให้เรื่องนองมา ขอบคุณที่พัฒนาสร้างสรรค์ ขอบคุณที่พัฒนาสร้างสรรค์ ผู้ให้ผมนั้น มามอบความมั่นใจ ผู้ใหญ่ใจดีก็ปาฏิกาติดต่อนั่งมาให้ปบปาทุกคน ผู้ใหญ่วิวัฒน์ท่านเป็นคนใจดีทำโครงการนี้ได้ปาฏิเหตุผล อยากให้ผู้เฒ่ารู้เรื่องเราทุกคนในเรื่องที่ที่ที่เขามีให้มา เมื่อท่านรับรู้ในเรื่องราวข่าวสาร ให้ทุกท่านต้อยจับกับแก จากว่าคำไวยพรก่อนจากลาแล้วให้หวังซาจงมีสุข ให้กันทุกคน และให้หวังซาจงมีสุข อย่าได้กันทุกคน